SME Biz Talk สัปดาห์นี้เตรียมพบกับเกษตรกรสุด
ดีครับ
เฮ้ย
ตาสคนนี้
เพิ่งเดินทางมาถึงครับ
มาแป๊บเดียวนะ พี่เป็นเกษตรกรเหรอ
เกษตรกรครับผมฮะชาวนาครับ
โอ้โหเหมือนพี่กินแจ๊บนิดแบนทอยเข้าไปอ่ะ
กับการจับสินค้าเกษตรมาดีไซน์ใหม่ใส่แฟชั่นแบบนี้
พอใส่โลโก้แฟชั่นเข้าไปตัวอักษรดีไซน์มันดูแพงขึ้นมาได้อ่ะ
เกษตรดีไซน์สวยถูกใจใครก็อยากได้
อันนี้ก็ชอบแล้วอันเนี้ยน่ารัก
แล้วลูกค้าเพิ่มสอบ
ถ้าพี่ไม่พกเงินสดพี่ใช้
โอนได้ครับ
เหรียญคริปโตได้ไหมคะ
ไม่ถึงนะ
วัยรุ่นคริปโตก็มาครับ
SME Biz Talk ทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงห้ามพลาดจ้า
เขามีเปล่าพี่ถามว่าเขามีไหมคริปโตเขามีได้ยังไง
มีไหมคะมี ไม่รู้มีไหมคะ
รับชำระข้าวเขียงมะขามด้วยคริปโตเคอเรนซีครับที่พิลาฟาร์มครับ
เขา สีสัวถามคุณก็มีให้เขาจริงๆเหรอ
รับชำระครับผม
ผมจึงจำเป็นต้องยืนตรงนี้ไหมเนี่ย